สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์นะครับ มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังให้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็ลองคลิกเข้าชมรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ วันนี้นำเสนอในส่วนของ Mitsubishi Cedia นะครับ เป็นรถปี 2004 เครื่อง 1.8 นะครับ คันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ สภาพสีก็ใช้งานได้อยู่ครับ มีริ้วรอยบ้างก็ จะทำหรือจะใช้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าคันนี้ก็เขาแจ้งมานะครับว่าเคยติดแก๊สมาแล้ว แต่ว่า เอาแก๊สออกแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ แจ้งเล่มเนี่ยยังไม่ได้แจ้งครับ แค่ติดแก๊สไว้เฉยๆนะครับ เอาออกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขับน้ำมันล้วนนะครับ เป็นเครื่อง 1.8 นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็โทรไปสอบถามเจรจาเลย ถ้าชอบจริงๆก็ ไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันดูนะครับ ไปเช็คเอกสารหน้ารถให้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากไว้ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่มีทุนไม่เยอะมากนะครับ หารถไปใช้งาน คันนี้เป็น ABS นะครับ Airbag 2 ลูกนะครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ ใช้ได้อีกยาวๆ ภาษียังไม่ขาดนะครับ หมดมกราปีหน้าเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ต้องไปทดลองขับนั่นแหละครับ รถอยู่กรุงเทพนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ก็ลองเข้ามาเลือกมาชมดูได้นะครับ มีรถใหม่ๆมาลงเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ราคาโควิดครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ รถปี 2004 นะครับ ไม่เคยชนหนัก สภาพสีก็มีริ้วรอยตามกาลเวลานะครับ เอาไปเก็บไปทำได้หรือไม่ทำก็ใช้ได้ปกติครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโครงสร้างของรถยนต์นะครับ ครับคันนี้พาเพื่อนพาช่างไปดูนะครับ ไปทดสอบไปทดลองขับให้แน่ใจนะครับ ถ้าชอบก็จ่ายเงินคุยราคากันไปเลยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งาน ช่องนี้ก็จะพยายามหารถที่ราคาไม่แพงนะครับ เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ มันมีรถเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้เอามาลงให้ทั้งหมด มีหลายราคา มีหลายสภาพเลยครับ สภาพถูกๆราคา ถูกก็มีครับแต่ไม่กล้าเอามาลงให้ดู เพราะเดี๋ยวว่ามันจะใช้งานไม่ได้แล้วมันจะโดนว่านะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ลองเลือกลองชมดูเลย